วันนี้แม่โอจะมาทำขนมปังนะคะไส้แน่นๆ แป้งนุ่มๆแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกัน 5 ไส้เลยนะคะ โอเค ก่อนเริ่มแม่โอมีแคมเปญดีๆจาก UFM นะคะ UFM ครบรอบ 60 ปีนะคะ ทั้งลุ้นทั้งแลกซื้อแป้งแล้วนะคะ อย่าลืมสแกนสะสมแต้มกันด้วยเนาะ แล้วก็แคมเปญนะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 31 ธันวาคม 2568 นี้นะคะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะ แม่โอใช้เป็นแป้งสาลี UFM ตราหงส์ขาวนะคะ หรือแป้งขนมปังนะคะอ่ะแล้วก็ตามด้วยแป้งสาลี UFM ตราพัดโบก หรือว่าแป้งเค้กนะคะอ่ะใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็แม่โอจะตามด้วยนมผงนะคะวิปปิ้งครีม น้ำตาลค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นยีสต์ตราอีเกิลสีทองนะคะอ่ะก็แม่โอจะใช้ยี่ห้อนี้นะ มีคนถามหลายครั้งหลายหนมากว่าแม่โอใช้ยีสต์ยี่ห้อไหนนะคะ และทีนี้เราจะคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตอกไข่ลงไป1ฟองค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าอุณหภูมิห้องเลยนะ และทีนี้แม่โอจะใส่ในเครื่องตี วันนี้จะใช้เป็นเครื่องตีนะคะ ใครจะนวดมือก็ได้นะคะสูตรนี้อ่ะพอเราตีมาพอทุกอย่างเข้ากันละ เราใส่เนยค่ะ แม่โอใช้เป็นเนยเค็มนะ ใส่ลงไปให้ได้เนียนแบบนี้นะ เห็นไหมโอเค แล้วเราก็จะพักแป้งนะคะ พักแป้งไว้เลยสัก1ชั่วโมงนะคะในระหว่างที่เราพักแป้งเรามาทำไส้ก่อน อันนี้เป็นทำไส้ครีมนะแม่โอใช้เป็นผงคัสตาร์ดครีมนะคะใส่ลงไปตราดาวนะ แล้วก็แม่โอใส่นมจืดนะคะ นมสดรสจืด ใส่ลงไปคนให้เข้ากันแค่นั้นแหละง่ายมากนะคะ และทีนี้พอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยนำไปตั้งเตาค่ะ ตั้งด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนคนเรื่อยๆไปจนกว่าแป้งเราใสได้แบบนี้สุกเรียบร้อย โอเค ทีนี้มาทำเป็นไส้ใบเตยบ้างนะคะ ก็เหมือนเดิมนะผงคัสตาร์ดครีมตราดาวเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ใส่นมจืดลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ คนให้เข้ากันในคลิปแม่โอผสมสีผสมอาหารลงไปด้วยสีเขียวนะคะอ่ะโอเค คนให้เข้ากันจนสุกแบบนี้นะ ตั้งไฟคนจนสุกแบบนี้ แล้วก็มาทำไส้หมูหยองพริกเผากันนะคะ มีสูตรก็ตามที่แม่โอขึ้นให้เลยนะคะ ส่วนผสมเนาะโอเค แล้วก็ไม่ยากเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างรวมกันไปแล้วก็คนให้เข้ากัน พอเข้ากันเสร็จแล้วพักไว้เลยค่ะ เรามาดูแป้งของเรานะคะอ่ะแป้งก็ฟูเห็นไหมฟูเต็มเลยแล้วทีนี้แบ่งก้อนเลยค่ะ แบ่งแป้งก้อนละ90 กรัมนะคะ แล้วก็รีดแบบนี้รีดไปค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ ไส้แรกแม่โอใช้เป็นแฮมนะคะ แล้วก็บีบมายองเนสใส่ไปด้วยนะคะ ทีนี้ก็พับขึ้นมาพับแป้งด้านล่างซ้ายขวาพับเก็บนิดหน่อยนะคะ แล้วทีนี้พอได้ที่ละเราจะ ม้วนค่ะเห็นไหมไม่ยากนะขึ้นรูปแบบนี้ง่ายมากนะคะนี่แล้วก็บีบบีบบีบให้ติดกันแม่โอใช้เป็นพิมพ์ butter cake นะคะเบอร์5นะทาเนยให้เรียบร้อยนะคะพิมพ์เนาะแล้วต่อไปอันนี้แม่โอก็จะทำไส้ต่อไปเลยนะคะรีดเหมือนกันนะอันนี้เป็นหมูหยองพริกเผานะคะก็ใส่ไส้หมูหยองลงไปแบบนี้เลยนะคะนี่อ่ะม้วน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 แล้วก็บีบให้ติดกันเนาะแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ในพิมพ์เห็นไหมในพิมพ์แม่โอจะทาเนยนะคะเป็นเนยจืดนะทาเพื่อไม่ให้ขนมปังเขาติดเนาะอ่ะโอเคแล้วทีนี้ไส้ต่อไปนี้เป็นลูกเกดลูกเกดก็แช่น้ำอุ่นให้พอนิ่มนะคะแล้วก็สลัดน้ำออกเนาะแล้วก็มาใส่ม้วนม้วนม้วนพันพันพันแบบนี้แหละขึ้นรูปแบบนี้ง่ายนะคะทำขายก็ง่ายนะคะแบบว่าไม่ต้องเสียเวลามากอันนี้เป็นไส้ครีมก็ตักไส้ครีมมานะคะก็พับแบบนี้เลยเนาะแล้วก็พับข้างนิดนึงนะจะไม่พับก็ได้นะพับข้างอ่ะถ้าเกิดใครใส่พิมพ์ butter cake เหมือนแม่โอก็ไม่ต้องพับข้างก็ได้นะง่ายอยู่เนาะอ่ะนี่แบบนี้นะต่อไปก็เป็นไส้ใบเตยก็ตักไส้ใบเตยมาแบบนี้มาใส่มาเลยค่ะนี่ มาแล้วก็ม้วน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 แบบนี้เลยนะขนมปังสูตรนี้ทำง่ายอร่อยนะคะและทีนี้เราจะพักแป้งให้ขึ้นฟูนะขึ้นฟูแบบเต็มแบบนี้เลยเห็นไหมพอได้แบบนี้ละแม่โอจะทานมสดนะ ค่ะให้ทั่วนะเพื่อให้ขนมปังของเรานิ่มนะเวลาอบออกมาแล้วนะนำไปอบนะพออบเสร็จแล้วเราออกมาทาเนยนะอบเสร็จแล้วยกออกจากเตาทาเนยให้ทั่วนะคะ ให้เพิ่มความหอมและค่าขนมปังของเราจะเงางามสวยมากแบบนี้เลยนะคะโอเคนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขนมปังนะใครชอบก็ลองไปทำตามดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ